ผงโกโก้แม่นกขมิ้นสักช้อนหนึ่งนี่เลยนี่ช้อนพูนพูนช้อนพูนพูนเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะหนาแน่นมาก หนาแน่นนวลเนียนน่ากินใช่ ก็เติมกาแฟอีกนิดหน่อยเพราะเราเป็นคนติดกาแฟ จากนั้นเราก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปพอประมาณนะคะ พอประมาณพอประมาณนี้เกือบเต็มแก้วเลยนะคะ พอประมาณอืมแล้วก็คนเล็ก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 ภาษาอีสานเขาคนเล็ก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 เออภาษาใต้ก็กวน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 ภาษาเหนือก็ไม่รู้ <laughs> ก็ก็คนคนคนนะคะ คนคนคนให้มันเข้ากัน ยิ่งคนเยอะมันยิ่งอร่อย ยิ่งคนเยอะๆเลยนะคะ เราไม่มีที่เขย่าเราก็ต้องคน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 ถ้ามันเยอะๆฟองอากาศก็จะเข้าไปข้างในเยอะ มันก็จะอร่อยมากค่ะ เราก็จะได้เออกาแฟรสมอคค่าหรือว่าโกโก้รสกาแฟถ้าเรากินกาแฟแบบไทยๆเราก็มีอันนี้ข้าวต้มมัดอีกสองตัวเฮ้ยสองชิ้นแบบนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าบ่ายๆแบบนี้นะ แล้วกินไปขนาดเนี้ย ไม่ต้องกินอีกเลยจนนอนค่ะ คนที่ต้องวันต้องการลดความอ้วนนะ ไม่ต้องการกินอีกตอนเย็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าโกโก้มันจะทำให้คุมหิวอิ่มนานแล้วก็ได้ข้าวต้มมัดอือสองตัวขนาดเนี้ย อิ่มอย่าบอกใครแถมอร่อยด้วย